สวัสดีครับวันนี้เราจะไปขุดดิน มีเครื่องมีกระตัก มีบล็อก บางตามมาเลย
เอาก่อนไปแนะนำ นี่เราอยู่ที่ไหนครับกัมปะ
ทำไปได้
ฟาร์ม
ทำไป
มันเป็นฟาร์มอะไรครับ
ฟางไฟ
อ่าฟาร์มควายมีกี่ตัวตอนนี้เหลืออยู่กี่ตัว
ชู่
True นะครับ
ขายแบบเหลือชู่
ขายหมดแล้วเหลือแค่สองตัว ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ปุ๊บไอซี
ป๊อปอาย
กับซี
กับอะไรครับ
มีซี
อ่ะแล้ว ยู วี ตัวไหน
นี่
นี่คือ ยู วี ไม่ใช่ป๊อปอายนี่ ยู วี ยู วี กำลังท้องครับ แล้วตัวนี้ครับ ชื่ออะไรนะ
ก็สี่
อ๋อ ตัว C
แล้วก็มีสนามมีฟางหมาด้วย
อ๋อ มีฟางหนาด้วย เอาไปครับ
แล้วก็มี น้ำมัน
เอาไหนครับ เอาเดิน
นู่น แดด
ไปครับ
ตกแดดเลย
อ่า เดินเลยครับ
หาดินยังไม่เจอเลยอ่ะ
อ่า โอเค
แต่ดินแข็งแข็ง
โอ้ มองตกอะไรครับ ตกปลาพี่อ่ะ
ตกปลาพี่ก็ตกไปเลยไม่เไม่เสียดายพี่ซื้อมาใหม่
เออ เดี๋ยวพี่ซื้อมาใหม่พี่ไม่เสียดายหรอก อ่าไป
ปลาดินหนัง
แนะนำหน่อยครับ อันนี้คือใครครับ นั่งอยู่นู่นคือใครครับ
น้ำ น้ำมัน
อ๋อ น้ำมองเป็นอะไรครับ เป็นอะไรกับพี่เปา
นี่ถือถือถือ
เป็นอะไรกับพี่เปาครับ
ร้อนมากตรงเนี้ย
โอ้ร้อนมาก
ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้กำลังพอดีเลย
อ๋อ อ่า โอเค
นะ
อ่า อ่าไปไปดูครับ ไปดูน้ำมองทำอะไรครับ
นั่งทำอะไรเนี่ย
เออ
นั่งทำอะไร
โอ้นั่งตกปลาปลาปลาของใครครับ
ยาของพี่เปา
ปลาของพี่เปามีปลาอะไรบ้างครับ อยู่ในสระนี้ครับ
ทิ้งไว้อลิ
ปลาปลา ปลาครับ
ไม่รู้พี่รู้ก็ไม่รู้ให้พี่พลยังไม่เห็นหน้า
เอาพี่ปลาเอาซื้อปลามาปล่อยอ่ะ ปลาอะไรครับ
ไม่รู้
เอาจะได้ปลาเหรอ
ปลาทองปลาเข็ม
อืม
มีแค่สองตัว มีสองแบบ
เมียน
มันมีสองแบบมีปลา
เป็นบัตรครับก็เลยพาเดินตากแดด
แล้วก็เห็นไหมมันใหญ่ๆเขาเรียกว่าปลาโลมาแต่มันตกลงไปในนั้นแล้ว
โอ้ปลาโลมาเหรอ มีกี่ตัว
หนึ่ง ห้าตัว
อ่ะแล้วถ้าน้ำหม่องตกปลาโลมาได้ทำยังไง
ก็ ก็เฟี้ยงลงไปสามเดิม
อืม มันจะได้หรือเปล่า
นี่คือรักร้อน เราเราเริ่มมาขุดดินเลย
อ๋อ
เริ่มมาขุดดินตรงนี้
อ๋อแล้ว อืม เอาตรงไหนพี่
ตรง เราว่า
เอาที่ไม่มี เอาที่ไม่มีแดดไหมพี่มาเนี่ย
นู่น
อ๋อพี่จะขุดดิน
พื้นที่อยู่เลย <laughs> ต้องพื้นที่อยู่เลยเข้ามา
หืม
มาเมื่อกี้เอาเครื่องมา
เดี๋ยวครับ
เครื่องเขาเรียกว่าเครื่อง เครื่อง
โอ้แดดเนี่ย
<laughs>
เอานี่นี่เอานี่ไป
ไหน
อย่าเพื่อน นี่ครับไปเลย ลุยเลย
ของเล่นครัว
อืมลุยเลย
โอ้
อ่าไป
นอนอยู่
นี่นะครับ
ดูมันเรียกว่าครัว
อ่าโอเค
เมื่อกี้อยู่ในมือพี่ปอคือในมือหนึ่งอันที่หนึ่งคือครัว
อ่าโอเค
เมื่อกี้บางได้เสาอยู่ในนี้เอาน้องได้เสาออก
อืม โอเค
เพื่อจะขุดดินรอ
ครับ อืม
ดินนี้มันแข็งจริงๆเลยเลย
ใช่มันแข็งมากครับพี่
ตาเราก็จะตกลงไหมเนี่ย
หืม
โอ๊ย หนักเกิน
อืมนู่นมีอะไรครับขี้ควาย
เอา
ไปขุดตรงขี้ควายไหมล่ะกองดินนั้นไหม
โอเค
เอาไหมอ่ะเดิน
ไปสำรวจ
อ่ะถือเอง
กองที่ควายขุดกองที่ควายเหม็นด้วย จะเหม็นไหมเนี่ย
โอ้เหม็นสิกองขี้ควายกองใหญ่มาทางนี้ มาทางนี้ ดมเลยจะได้หายเป็นหวัด อากาศเปลี่ยน พี่ก็เลยเป็นหวัด
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงขวาตรงเนี้ย
อ่าลองขุดสิ
กำลังร่วมดี
อ่าลองขุดที่พี่อ่ะ
คุณปูนแข็งที่เราก็ขุดเป็น
อ่า
ดู ดูนะ ดู
<laughs> แข็งเหมือนเดิมเหรอพี่
นี่ไงมันออกได้
อ่า
ต้องค่อยๆตัก มันไม่มีพิมพ์มีพิมพ์ด้วย
ค่อยๆตักเหรอ อ่าตักทรายมาก่อนสิ
ไฟมันมันแข็งแข็งเดิม โอ้ยกองขี้ควายใหญ่ยักษ์
อ่า
ใครแล้วใครล่ะจะไปจับ
อืม
อี มันแข็งอ่ะ
อ่ามันแข็ง นะครับ
ไปตรงไหนดีเนี่ย
หาก่อน หาดินไปตรงบ้านยายยงดีกว่า ไป ไปตรงนี้มันแข็งครับ มาเดินนี้ครับ ควายสองตัว ไป หาดินสิอ่ะเดิน นี่ครับสระน้ำ
ค่อยเดินนะเพื่อนๆไม่เคยเดินนะอย่ามันจะล้ม
อ่า ใช
ถ้าวิ่งอย่างนี้มันจะล้ม
่
คุกหัวแตก
ใช่ ค่อยเดิน หาก่อนหาก่อน
บอกคุณคุณคุณ
มีนิ่มๆไหม นี่บ้านยายยงครับนี่ต้นมะกรูด มีไหมมีไหม มีไหม เดี๋ยวมันจะแตก
แข็ง
โอ้ไปเอาใต้ต้นตะขบดีกว่า ไปเดิน นะครับกำลังหาสถานที่นะคะเพื่อนๆ คอยติดตามชมพี่เปานะครับ นี่มาบ้านยายยงแล้วครับ เลาะมาครับ อ่า ได้ไหม
แข็ง
แข็งเหมือนเดิมเหรอ
อืมอันนี้ก็เดี๋ยวว่าทำอะไรเนี่ย
เออใครเอามาอย่าอย่าไปไอ้นี่นะ
อีแมงมุม
โอ้เดี๋ยวไปหาอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ หาดินให้พี่เปาก่อน พี่เปาตรงนี้ดีกว่าไหมพี่เปา เนี่ยเนี่ย นี่ครับทวดเพชรครับ
นี่แหละตรงนี้นี่แหละ
<laughs> นี่เดี๋ยว
ตรงนี้
โอ้นั้นนั้นนั้น มันเป็นนี่ครับ
รังมด
หลังมดค่ะอันนี้ตรงนี้ครับเอาขุดสิ เขาหา
แข็ง
<coughs>
หาที่ว่างก่อนแข็ง
หาที่ก่อน ทวด สิขุดขี้ดิน หรือไปตรงนี้ ไปครับ <laughs> เสียมเสียม พลั่วพลั่วไม่ใช่เสียมเขาบอกพลั่ว
ภาษาไทย ภาษา
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโดนตะขาบเผื่อมันมีตะขาบ มันจะมีตะขาบ
ตรงไหนดีล่ะ
หาก่อนนี่ครับทวดครับ ทวด
ตรงนี้ก็แข็ง หาที่ว่าง
หาดินขี้ดินเล่น เดี๋ยวครับ ไปตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม ที่ต้นไอ้นี่ มานี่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 
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวพามาโอ้นี่ไงทรายเจอแล้วเจอแล้วปะปะ
ไหน
เดี๋ยวมานะทวดนะเดี๋ยวมานะ หาขี้ดินทราย
ไหนล่ะ
อ่าเราเราจะเดินตามหานะครับ
อยู่ไหน
เจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับเป็นทางนี้ครับป้าอู๋ทำไว้ให้ครับ นี่อ่ะค่อยๆเดินครับ
พี่ถือนี้ให้หน่อย
ไม่ใช่นู่นนู่นข้างล่างนู่นเดินไปอีกเดินไปอีกแม่เห็นแล้ว เดินไปเดินไปอ่ะเลี้ยวขวา
อืม
เลี้ยวขวาครับ อ่าเขารู้ครับซ้ายขวา เดินดีๆครับ
มีอะไรเขาอยู่นี่
เอ๊ะ
ไม่มีอะไรอยู่
ไม่มีครับไม่มีมันเป็นเส้นได้เฉยไป มาแล้วค่ะ
รถไหน รถไหนหยุด
หายครับ
ไม่โดนต่อเลยเนี่ย นี่เนี่ย
รีบครับรีบ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
อะไร นี่ครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ พี่เปา ตรงนี้ พี่เปาเดี๋ยวครับดูพี่เปาจะมาไหมครับ เจอแล้วครับ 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 นี่ครับเล่นเลยครับ ขอบคุณครับ เล่นเลยครับ เจอกองทรายแล้วครับ นี่คือกองขี้ควายครับ
ไหน
เอามาตักนี่ทรายครับเอาเล่นเลยครับ
เมื่อกี้บล็อกขอบล็อกหน่อยมีบล็อกไหม
อ่า อ่าฝากกดติดตามเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำบล็อกให้ดูเพื่อนๆเดี๋ยว
อ่า โอเค ฝากกดติดตามเลยครับ
ช่อง BABY อั่งเปาแล้วกด subscribe ด้วยนะครับมามาดูกันเลยว่าพี่บอลจะทำบล็อกแบบไหน
อ่า บาย
ช่องดูครับ เมื่อกี้
อู้มันไหล
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันไหลออกทางรูมันมีรูด้วย
อ่า ใช่ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เอาบ๊ายบายไง
เดี๋ยวทำใส่อยู่พี่ปอคว่ำให้ดู
มันคว่ำไม่ได้ คว่ำอยู่ตรงกองทรายหนุน
พี่ปอจะทำให้ดูนะ
อืม ครับ
พี่ตะเดว
อู้ยอู้อู้มดเยอะ มดเยอะ มดเยอะ ถอย ถอย ถอยไปตรงนู้น เข้าไป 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 นะครับ อ่ะ สวัสดีครับ ยังไงเดี๋ยวไปเอาเสื่อมาปูให้
สวัสดีค่ะ
ไปเลยครับ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย